เติมตะไคร้ค่ะ พริกค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องป้าทัย Japan นะคะ วันนี้ป้าทัยก็มีอาหารใต้รสแซ่บๆมาแนะนำค่ะ วันนี้ป้าทัยก็จะทำคั่วกลิ้งแบบเมนูพื้นบ้านง่ายๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้าทัยก็จะใส่ตะไคร้ซอยลงไปหน่อยค่ะ เพื่อความหอมนะคะ เวลาใส่ตะไคร้ซอยเนี่ยมันก็จะทำให้ หอมแล้วก็รสชาติอร่อยขึ้นค่ะ วัตถุดิบก็มีไม่มากนะคะ ก็มีพริกแกงใต้ค่ะป้าทัยใช้พริกแกงคั่วกลิ้งนะคะกะปิค่ะ ใบมะกรูดค่ะ หมูนี่หั่นพอคำค่ะ หั่นชิ้นเล็กๆนะคะป้าทัยล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วมีตะไคร้ซอย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลยค่ะ แล้วพริก ชี้ฟ้าสีแดงกับสีเขียวเพื่อแต่งสีให้สวยงามค่ะ ส่วนใบมะกรูดป้าทัยก็แช่ฟรีซเอาไว้ค่ะ ก็ตอนซื้อมายังเขียวๆ ถ้าเอาแช่เลยก็จะเขียวอย่างนี้อยู่ตลอดค่ะ เมื่อตำพริกแกงกับกะปิเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ การที่เราเอาหมูตำกับพริกแกงด้วยนี่เพื่อที่จะให้พริกแกงซึมเข้าไปในหมูและจะทำให้คั่วกลิ้งเนี่ยมีรสชาติอร่อยค่ะ
คั่วกลิ้งโบราณแบบทำกันเองก็ทำกันแบบนี้แหละครับเพื่อนๆตั้งแต่ป้าทัยเด็กๆ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายค่ะ เอ่อสำหรับที่อื่นป้าทัยก็ไม่รู้นะว่าเขาทำกันแบบไหนค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่กระทะเขาเรียกรวนเอานะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำมัน ป้าทัยก็ใช้กะเอาแบบว่าเอ่อใส่พริกแกงแล้วพอโขลกกับกะปิแล้วได้เห็นสีกะปินิดๆ พอหมูสุกแล้วเราก็ลองชิมรสดูก่อนนะคะ จะเติมคนอร์ลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอค่ะ
การเติมก็ไม่แน่นอนนะคะ ก็แล้วแต่พริกแกงที่เราใช้ค่ะว่ามีความเข้มข้นขนาดไหนค่ะ
พริกแกงของป้าทัยก็คือว่าได้รสชาติอยู่แล้วค่ะป้าทัยเติมแต่คนอร์อย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นก็ได้หมดแล้ว เติมตะไคร้ค่ะ พริกค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자 린 없
เมนูคั่วกลิ้งนี่เป็นอะไรที่ทำง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ
สำหรับวันนี้ป้าทัยขอขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye, leave me by.